อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาพร้อมใจกัน ที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน ของ ทุกๆวันในเวลาเช้า และ อธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ขอพระพรจากพระองค์อ่านข้อพระคำที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนสงบจิตสงบใจที่จะรับฟัง และก่อนที่เราจะรับฟังขอให้ทุกคนได้คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกและทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามา ฟังในคำ ตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในวันที่ 8 กันยายน จงยอมรับวัน ทุกวันอย่างมี ขออภัยนะคะ จงยอมรับวันทุกวันอย่างที่มันเป็น ลูกเอ๋ย จงยอมรับสถานการณ์ของแต่ละวันและยอมสารภาพ ร่างกายของเจ้า หน้าที่ของเจ้าคือเชื่อวางใจในเราอย่างสุดใจ และพักสงบอยู่ภายใต้อำนาจครอบครองสูงสุดและความสัตย์ซื่อของเรา ในบางวันเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็มากเกินกว่าที่ร่างกายและกำลังของเจ้าจะรับไหว แต่เจ้ามีทางเลือกสองทาง คือเจ้าสามารถเลือกที่จะยอมแพ้หรือยอมพึ่งพาในเรา และแม้ว่าในตอนแรกเจ้าเลือกที่จะยอมแพ้ เราก็จะไม่ปฏิเสธเจ้า หากเจ้าหันกลับมาหา พึ่งพาในเรา ดังนั้นเจ้าสามารถเข้ามาพึ่งพาในเราได้ทุกเมื่อ แล้ว เราจะช่วยฉุดเจ้าออกมาจากหลุมลึกแห่งความท้อแท้ใจ เราจะเทกำลังความเข้มแข็งของเราให้แก่เจ้า และจะมอบสิ่งจำเป็นทั้งสิ้นในแต่ละวันให้แก่เจ้า ลูกเอ๋ย จงวางใจในเราโดยการพึ่งพาในฤทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ของเราเถิด อาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำ ในสดุดีบทที่ 42 ข้อ 5 จิตใจของข้าเอ๋ย ไฉนจึงฝ่ออยู่ ไฉนจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายใน จงหวังในพระเจ้า เพราะ ข้าจะยกย่องพระองค์อีก ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด 2 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 4 เพราะว่าแม้พระองค์ทรงถูกตรึง เพราะทรงยอมอ่อนแอ แต่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ เพราะฤทธานุภาพของพระเจ้า เพราะว่าถึงแม้เราอ่อนแอในพระองค์ แต่ต่อพวกท่านเราจะมีชีวิตอยู่ ด้วยกันกับพระองค์เนื่องด้วยฤทธานุภาพ ของพระเจ้า เยเรมีย์บทที่ 31 ข้อ 25 เพราะเรา จะให้จิตใจที่อ่อน แรงนั้นอิ่ม และทุกจิตใจที่อ่อนละอา เราจะให้อิ่มสมบูรณ์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์จะทรงเมตตาสถิตอยู่กับเราทุกวัน จะคอยปกป้องคุ้มครอง และให้ ความยุติธรรมกับพวกเราคอยดูแลไม่ให้เรานั้นหลงผิดไป ถ้าพวกเราหลงผิดไป พระองค์ก็จะ ทรงนำเรากลับมาที่จะให้เรานั้นฟื้นคืน กำลังขึ้นมาเพื่อจะเดินไปกับพระองค์ พระองค์ทรงรักและห่วงใยลูกๆของทุกคนมาก ขอให้พวกเรานั้นที่จะเชื่อฟังและเดินตามทางของพระองค์ด้วยเถิด ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกและทุกสิ่ง ขอพระองค์ทรงเมตตาเลี้ยงดูข้าพระองค์ทั้งหลาย ด้วยความรักความเมตตา เลี้ยงดูลูกทุกคนที่อยู่ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ขอทรงอวยพรให้ลูกๆทุกคน สิ่งที่ขัดสนและขาดอยู่ในครอบครัว ของลูก ขอพระองค์ทรงเลี้ยงดู อย่าให้ลูกทุกคนขัดสน ขาดสิ่งใดๆเลย ขอให้การงานการเงินในชีวิตของลูกทุกคน ในครอบครัวทุกครอบครัวสิ่งที่ลูกทุกคน ทำ ไม่ว่าในการงานการเงินทุกอย่างขอให้อยู่ในการดูแลของพระองค์ลูกๆทุกคนเชื่อและวางใจในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกขอให้พระองค์ทรงเมตตา ที่จะนำชีวิตของลูกทุกคนเข้ามาอยู่ในพระองค์มาสู่ชีวิต ครอบครัว ของลูกทุกคนขอให้ได้รับพระพรทุกคนในครอบครัวของลูกทุกคน มีสันติสุข และได้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ และให้การงานการเงินเจริญก้าวหน้าพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ คอยดูแลตักเตือนสั่งสอนพวกเราทุกๆวัน ขอให้พระองค์นั้นอย่าได้ทอดทิ้งลูกทุกคนที่ลูกทุกคนจะเดินตามทางของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะให้เรามาพร้อมใจกันที่จะนั่งลงทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตา ช่วยเหลือประเทศอิสราเอลประเทศไทยประเทศ สหรัฐอเมริกาและทุกประเทศทั่วโลกที่กำลังเกิดภัยพิบัติจากอุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยอยู่ในขณะนี้ขอพระองค์ทรงเมตตา ปัดเป่าให้ สิ่งเหล่านี้ที่จะไม่เกิดขึ้นให้ไปตกอยู่ที่อื่นซึ่งไม่ใช่ที่พวกเราอยู่พระองค์เจ้าข้า และลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลและประชาชนให้แคล้วคลาดจากศึกสงครามในครั้งนี้ขอให้สงครามสงบลงและทุกประเทศที่จะไม่เกิดสงครามขึ้นทำให้ ไม่ เกิดสงครามโลกขึ้นพระองค์เจ้าข้าขณะนี้พระองค์ใกล้จะเสด็จมาแล้วทุกคนรู้และเตรียมตัวที่จะรอคอยพระองค์ที่จะเสด็จมาไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยประเทศอิสราเอลและ ทุกประเทศได้พร้อมทั้งพวกเราได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวขอพระองค์ได้โปรดเมตตาเสด็จมาและปกป้องคุ้มครองพวกเราและทุกประเทศให้พ้นจากวิกฤตร้ายนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ลูกทุกคนเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้โดยการทรงนำของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์และตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนได้นำมาถวายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคน ไว้กับพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ